ค่ะเด็กๆมาเจอกันนะคะในหมวดคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เลขคู่เลขคี่อีกนะคะ เด็กๆเคยเรียนไปแล้วนะคะ เลขคู่เลขคี่มีอย่างไรมีตัวอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะมาเขียนค่ะ เป็นการเชื่อมต่อนะคะ จากคราวที่แล้วที่เด็กๆได้อะไรคะนับเบี้ยจำนวนแล้วก็ดึงเลขคี่ออกมาเลขคู่นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้แล้วว่าเลขคี่มีเลขอะไร เลขคู่มีเลขอะไร วันนี้เราก็จะมาเขียนเลขคู่เลขคี่กันนะคะเด็กๆ มาเขียนกันเลย ค่ะเด็กๆ เราเรียงกันไปแล้วเห็นไหมคะ เราดึง1มาแล้วเลขคี่3นะคะ5 7 แล้วก็9เป็นเลขคี่นะคะ เลขคู่ก็มีอะไรคะ2 4 6 8 แล้วก็10นะคะ วันนี้เราก็จะมาเขียนในแผ่นงานของเรานะคะเด็กๆดูสิคะตัวที่1ของเราเลย1เด็กๆนับแล้ว1เป็นเลขอะไรคะ เลขคี่ค่ะ เราจะเขียนนะคะ A ลขอเลข คอ อีคี คีเอกคี่ เลขคี่มี1เราใส่เลข1ไป เลขคี่มีเลขอะไรคะ1 2 3ใส่เลข3ค่ะ เลขคี่มีเลข1 2 3 4 5ใส่เลข5นะคะ เลขคี่มีเลข1 2 3 4 5 6 7ใส่เลข7ค่ะ เลขคี่มีเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9ใส่เลข9นะคะ เด็กๆสามารถเขียนได้แล้วนะคะ เลขคี่มี1 3 5 7 9ตอนนี้เราดูข้างบนค่ะ ข้างบนเป็น A ลขอเลข คออูคู คูเอกคู่ เลขคู่เรามี1 2คู่กันเลยเห็นไหมคะ เลข2เป็นเลขคู่1 2 3 4เลข4เป็นเลขคู่นะคะ1 2 3 4 5 6เลข6เป็นเลขคู่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8เลข8ก็เป็นเลขคู่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เลข10ก็เป็นเลขคู่เห็นไหมคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆสามารถเขียนได้แล้วนะคะ เลขคี่แล้วก็เลขคู่นะคะเลขคี่มีเลขอะไรคะ1 3 5 7 9 ค่ะ เลขคู่มีเลขอะไรคะ 2 4 6 8 10 ค่ะ ค่ะ เด็กๆไปเขียนเลขคู่เลขคี่นะคะ อันนี้เรายังเรียงอยู่นะคะ1ถึง10 อยู่นะคะ เด็กๆ เขียนให้ได้ค่ะ ค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็เพื่อให้เด็กๆได้เขียนตัวเลขคี่เลขคู่ได้นะคะ จากการนับไปแล้วเป็นการเชื่อมต่อเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็เกิดทักษะทางคณิตศาสตร์นะคะ ได้หาเลขคู่เลขคี่ ได้นะคะ และเด็กๆก็ทำไมคะ ได้สามารถเขียนได้ด้วยนะคะ นอกจากจะนับ เรียงแล้วก็เขียนได้ด้วยค่ะ ค่ะ เขียนกันเยอะๆนะคะ